สวัสดีครับ วันนี้นาราอสังหา ขอนำเสนอที่ดิน ของสำนักงานบังคับคดีจังหวัดพังงาที่จะขายทอดตลาด ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ตั้งอยู่ ตำบลตากแดด อำเภอเมืองจังหวัดพังงา ราคาประมูลเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท โดยจะเริ่มประมูลครั้งแรกครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกห้า จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือตั้งอยู่บนถนน สาธารณะนะครับ ห่างจาก บิ๊กซี พังงาประมาณ แปด กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดพังงาประมาณ เก้า กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท นารา ได้จัดทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การค้นหาที่ดินแปลงนี้ ดังนี้ครับ เบื้องต้นนะครับ ท่านจะต้องเข้าไปใน website ของกรมบังคับคดี ในส่วนท้ายของ website นะครับ จะมีลิงก์ เพื่อค้นหาประกาศขายทอดตลาดนะครับ ท่านจะต้องใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อค้นหา นาราเลือกจังหวัดพังงานะครับ ทรัพย์สินที่ประมูล เลือกเฉพาะที่ดินว่างเปล่า นารากำหนดราคาสูงสุดไว้ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ยืนยันรหัสนะครับ เมื่อได้ผลจากการเมื่อได้ผลออกมานะครับ นาราได้ทำการเลือกที่ดินไว้แล้วนะครับ ลำดับที่ สามขีดหนึ่ง นะครับ มีเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ราคาเริ่มต้น ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดพังงา นะครับ เมื่อเข้าไปดู ข้อมูลของทรัพย์ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจอันดับแรกก็คือเป็นการประกาศขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดเลขที่ เก้าสี่แปดแปด หมายถึงหากท่านเป็นผู้ชนะการประมูล ท่านจะได้แค่สำเนาโฉนดนะครับ โฉนดตัวจริงยังคงอยู่ที่เจ้าของเดิม ดังนั้นท่านมีหน้าที่จะต้องไปออกใบแทนโฉนด ณ สำนักงานที่ดิน นะครับ หรือไม่ท่านก็ต้องติดต่อเจ้าของเดิมเพื่อขอโฉนดตัวจริง แล้วท่านก็จะต้องไปทำการโอนเป็นชื่อของท่านด้วยตัวเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบสำนวนนะครับ ท่านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ กรณีท่านมีข้อสงสัย สำหรับอย่างอื่นที่ ท่านจะต้องทำความเข้าใจก็คือราคาประเมินของเจ้าพนักงานบังคับคดีบังคับคดีเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท นั่นหมายถึงว่าในการ ประมูลครั้งที่หนึ่งนะครับ ราคาเริ่มต้นคือ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าท่านสนใจจะเข้าร่วมประมูลที่ดินแปลงนี้นะครับ ก่อนหนึ่งวันก็คือวันที่ สิบห้า พฤศจิกาช่วงบ่าย ท่านจะต้องติดต่อไปสอบถามที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดพังงาว่า มีการขายแน่นอนหรือไม่นะครับ กรณีที่มีการขายแน่นอนแล้วและท่านสนใจนะครับ ท่านจะต้องเตรียมเงินประกันจำนวนเงิน ห้าพัน บาท เงินประกันนี้สามารถใช้เป็นเงินสดหรือออกแคชเชียร์เช็คก็ได้ กรณีออกเป็นแคชเชียร์เช็ค ท่านจะต้องสอบถามชื่อที่จะสั่งจ่าย นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการประมูลทรัพย์ขายทอดตลาดนี้นะครับ ก็คือการเข้าไปดูทรัพย์ แล้วก็การประเมินนะครับ นาราแนะนำให้ท่าน ให้ความสำคัญกับส่วนนี้นะครับ ท่านอาจจะไปดูทรัพย์ ได้ผ่านแผนที่ที่โจทก์ส่ง นะครับ แผนที่ที่โจทก์ส่ง ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ค้นหาทรัพย์ ได้ค่อนข้างยาก จากแผนที่ที่ให้มานี้สามารถวิเคราะห์ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนนะครับ แต่ว่าจะเป็นแปลงไหนอาจจะค่อนข้างยาก ดังนั้นนาราแนะนำให้ท่านเข้าผ่าน แผนที่ของกรมที่ดินนะครับ ในแผนที่ของกรมที่ดินนะครับ ท่านจะต้องใส่จังหวัดพังงาอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็เลข กรณีท่านต้องการไปสถาน ไปดูทรัพย์ณสถานที่จริงนะครับ ท่านสามารถกดผ่าน ค่าพิกัดแปลงนะครับ ระบบจะนำท่านไปยังสถานที่จริง ท่านสามารถกำหนดเส้นทาง เลือกเลือกเส้นทางที่จะไปยังสถานที่จริงได้นะครับ สำหรับสถานที่จริงนาราไม่ได้เข้าไปสำรวจ มานำเสนอท่านนะครับ แต่ท่านแต่นารา สามารถดูจาก Street View นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่แปลงนี้นะครับ นาราแนะนำนะครับว่าการประมูลทรัพย์ของกรมบังคับคดี จะมีความเสี่ยงนะครับท่านควรจะศึกษา เงื่อนไข นะครับข้อกำหนด นะครับ ให้ละเอียด แต่โดยส่วนตัวแล้วที่ดินแปลงนี้นะครับนาราคุ้นเคยกับจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างดีเมื่อราเทียบกับเนื้อที่เทียบกับราคา เริ่มต้นที่จะประมูลถือว่าถูกมาก โดยเฉพาะนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บนถนน เส้นหลักนะครับในที่จะเข้าหมู่บ้าน แล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับ ถือว่าเป็นชุมชนนะครับ และไม่ไกลจากตัวอำเภอ นะครับถือว่าถูกมากครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าชมช่องนาราอสังหา นาราจะพยายามหาที่ดินราคาถูกๆนะครับ มานำเสนอท่านในโอกาสต่อไป นาราขอขอบคุณทุกท่านและขอฝากทุกท่านช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของนาราอสังหาด้วยครับขอ